ครับทุกคนสวัสดีทุกคนวันนี้เราวันรายาเนาะวันนี้เรามาร่วมญาติกันวันนี้ เดี๋ยวเราให้ดูญาติพี่น้องของเรานะทุกคน นี่เป็นวันดีนะทุกคนวันร่วมญาติวันนี้วันรายาฟิตรี พี่พี่น้องๆที่อยู่ห่างไกลกันก็ได้พบกันวันนี้ทุกคน
น้องมองกับพวก
นี่ครับ นี่วัดครับผม อ่าเขาก็ทำงานอยู่ที่รถเอ็นเจดิตครับก็วันรายาก็ได้กลับมาที่บ้านเนาะบ้านเกิด เรา
เคยลาวอ่ะ
เออรถอเมริกาทุกคน นี่เราก็ได้วันร่วมญาติ นู่นครับเมียนิวัฒน์ กำลังจอดอยู่ นี่ครับทุกคนเราก็มาสร้างสรรค์กันวันนี้วันดีวันนี้ ของกินเพียบเลย หลายๆคน นู่นครับ ภาคใหม่ๆหนึ่งคนนะครับ ตอนนี้ยังโสดอยู่
ไม่ย่างไม่ย่างไม่ย่าง
อ๋อไม่ยังไม่ยังไม่ยังเลย ครับอืม
ไม่ไม่ย่างมาติดต่อเลย
นี่ก็กินเพียบเลยครับทุกคนวันนี้เราก็วันดีนะวันรายา วันนี้ก็มาร่วมญาติกันใกล้เตะไป ห้างๆไกลก็ได้กลับมาพบกันนะทุกคน คนนี้ผ่านไม่ได้ครับ
ลาวเนี่ย
คนนี้
ว้าย
สุดเตระครับทุกคนคนนี้
เนี่ยบ้าเด้งดีไป
ช่วยยามแรงนะนี่วันนี้ <laughs> นี่ครับกำลังทำกับข้าวเนาะเสียบลูกกินกันยังวันนี้ อืม มีบรรยากาศ มีความสุขเล็กๆน้อยๆครับในครอบครัวทุกคน
ดาวโฮมาเลยตัวดาวโฮมาเลย
เนี่ยของกินเปรียบเลย
กำลัง
หาปลาไอ้เล็กเลยมันหาปลามึงตายกัน
เออ
ไม่เกี่ยว
ไปหาปลากันเลยตายกันเลย
อืม อ้าม
ไอ้ที่ไหนนี่จะตับเปิ้ล
อร่อย
นุ่มจีนทุกคนเออนุ่มจีนวันนี้
มาอันที่มา
เจี๊ยบไอ้นี่ว่าอะไรวะ
นี่ก็เด็กๆก็ สนุกสนานเนาะ
นี่หนูนี่
นี่เอากันที่บ้านก่อนทุกคนเดี๋ยวเราก็น่าจะไปที่ชายหาดเนาะว่าตรงไหนทั้งเอง
มาเอามาเอามาไอ้
กินลูกกินได้ก็ลงลงร่วม
ครับ เออว่าลงลี่ก็ได้ห้าไว้ละ
ไอ้เด็กนี้เลยล่ะ
อืม
ว่ายับวัดจัดร้อยเลยวันนี้ บอกอะไรกับปืนไม่อันกินเลยมาเลยเรียบ
นี่ครับทุกคน เดี๋ยวอยากกิน <laughs>
แค่นี้ก็ไป แล้ว เอาไปยัน
นี่ยังมาไม่ครบทุกคนเนอะทุกคน อืมยังเช้าเช้าก่อน
สร้างคนแล้วสร้างสร้างหน่อยแล้วสร้างหน่อยนี่อย่างสร้างหมากนี่สร้างหน่อยเคยเต้ลงเน้นจะพุ่งเหลือเนี่ย
ยังเช้าเช้า อืม นี่ครับ บรรยากาศเนาะ
ไม่โดน
สุดยอดเลยเอาให้กินนะทุกฮะ
เดินทางนู้นไป
ไม่โดนเลยเตะไปแล้วเว้ยตาเว้ยถูกปืนขาเสียใจนะคะไม่
นี่ครับเดี๋ยวซ้ำกัน
เออเดินไปเอง
โดน
ฝากคนนี้ไว้กันนะครับเดี๋ยวซ้ำกัน คนนี้ว่าจะยังว่างอยู่ครับ
ท้องกันเลยค่ะท้องกด
คนนี้ก็เหมือนกันครับ ตอนนี้ว่าจะยังว่างอยู่ แม่ยายพวกเองครับทุกคน
เองก็มาเอาเว้ย
อืม โอเคทุกคนเรากินกันก่อนเนาะ เดี๋ยวไปพบกันใหม่ละ
หายไปเจ็บอีก